อืม
มันต้องโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอคะผลผลิตแห่งกรรมเลยเหรอตัดกรรมแล้วงี้เราก็ไม่ต้องรู้จักใครใหม่สิคะจะได้ไม่ต้องมีกรรมต่อกันไปเรื่อยๆหนูก็แค่ปรึกษาอยากจะ
อืม อืม อ๋ออืมอืม
หนูก็แค่สับสนนะก็อยากจะปรึกษาอยากจะสอบถามว่า
อ๋อ อ๋อ
พระอาจารย์ช่วยอธิบายให้หนูแจ่มแจ้งหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ อ๋อคนมันเข้าใจเรื่องกรรมผิดนะ อ่ามันเป็นอย่างนี้แหละมันไม่รอบรู้เรื่องกรรม มันคิดเหมือนพวกนิครนน่ะนะ เขาคิดว่าแค่แค่ร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องของกรรมเขาก็เลยบอกนิครนเขาจะคิดว่ายืนเฉยๆนะแล้วกรรมจะไม่เกิดอย่าก้าวไปข้างหน้าอย่าก้าวถอยกลับยืนนิ่งๆ เขาประพฤติวัดในการยืนไม่นั่งไม่เดินไม่นอนยืนอย่างเดียวเขาบอกเดี๋ยวกรรมจะหมด นี่เห็นนะ แต่มันมองไม่เห็นใช่ไหมว่าขณะที่ยืนอยู่เฉยใจมันก็ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นนะอ่า มองไม่ครบไง <coughs> ไอ้นี่ก็มองไม่ครบเหมือนกันคิดว่าไม่มีลูกแล้วหมดกรรม กรรมคืออะไร เจตนาเป็นกรรมพระองค์บอกเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม โยมไม่มีลูกโยมก็ยังไปนรกได้ต่อนะไม่ใช่ไม่มีลูกแล้วฉันไปสวรรค์แน่นอนโหนรกยังคอยอยู่ นะอ่า เหตุเกิดของกรรมคือผัสสะความดับของกรรมคือผัสสะ ไม่ใช่เรื่องมีลูกอย่างเดียวนะกินอาหารนี่ก็เป็นนะ ผัสสะทางตาก็เป็นนะผัสสะทางหูก็เป็น นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรม เกิดเพราะผัสสะผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง สมณพราหมณ์และผู้รู้ใดๆที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยเป็นผู้ที่ควรถูกตำหนิไปด้วย นะทุกผัสสะเป็นเหตุให้กรรมเกิด <coughs> การจะดับกรรม ให้มาทำความเข้าใจในผัสสะ สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีผัสสะปะเลโตคือเป็นผู้มีผัสสะบังหน้า เข้าใจผิดในผัสสะสำคัญว่าผัสสะเป็นเรา ดังนั้นผัสสะไม่ใช่ของเราลูกตาก็ไม่ใช่ของเราหูจมูกลิ้นกายใจ มันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น นะ เมื่อเราเข้าใจกรรมแล้วเราก็ปฏิบัติ ต่อกรรมคือ ขันธ์ทั้งห้านี้อย่างเป็นระบบ นะ เช่นว่า เวลากินก็จะกินพอดี ไม่กินอิ่มจนทำให้เกิดทุกขเวทนาใหม่คืออิ่มจนอึดอัด ใช่ไหม และไม่ทำให้หิวจนเกินไปเป็นการทรมานตนให้ลำบาก ก็จะเป็นการกินอย่างพอดีคือโภชเนมัตตัญญุตาเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย การฟังการเห็นก็จะมีการควบคุมอายตนะ ว่าจะไม่ไปฟังไปเห็นในสิ่งที่เป็นอกุศล นะอ่าจะทำในสิ่งที่เป็นกุศล เพราะเรารู้แล้วว่าผลของกรรมมีสัตว์ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป โยมฆ่าสัตว์บ่อย เจอเป็นฆ่าเจอเป็นฆ่าโยมลองทำสิ วิปฏิสารความเดือดร้อนใจจะเกิดขึ้นมันจะเกิดความกังวล โยมไปเราสัมภาษณ์ไอ้พวกมือฆ่าเนี่ยฆ่าวัวฆ่าโคฆ่าปลาเนี่ยมันฆ่าทุกวันเนี่ย มันไม่สบายใจหรอกมันฝันร้ายมันอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะ ไม่มีความสุขในชีวิต โยมโกหกตลอดโกหกเรื่อยๆพูดคำเป็นโกหกเป็นโกหกตลอดใครจะคบเรา เขาเกี่ยวข้องกับเราแป๊บเดียวเขาก็ไม่กล้าคบละไอ้นี่โกหกตลอดเวลาเลยนะคำพูดเชื่อไม่ได้ นะ แล้วโยมขโมยตลอดขโมยตลอดมันก็ไม่ได้ เดือดร้อนใจแน่นอน นั่นคือเมื่อเรารู้จักกรรมจริงๆแล้วเราจะประพฤติปฏิบัติต่อกรรมอย่างถูกต้อง ด้วยมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง พอดี นะ มีคู่ครองก็เป็นอริยบุคคลได้ผู้เจ้าก็ตัดกับช่างไม้ นะ เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว มีการให้ทานคือละความตระหนี่อันเป็นมลทิน นะ มีฝ่ามืออันชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน โสดาบันก็อยู่ครองเรือนได้มีศีลห้าอืม เพื่อนของพ่อนางมิกสาลา ยินดีในภรรยาของตนตายแล้วได้ไปเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิตก็ปรินิพพานในภพนั้นได้ เห็นนะ สัตว์สามารถปรินิพพานจากกามภพได้ โสดาบันประเภทเอกพีชีกลับมาสู่ภพมนุษย์คราวเดียวซึ่งเป็นภพที่เป็นกามภพ แล้วหลุดพ้น โสดาบันประเภทโกลังโกละก็อยู่ในกามภพ แล้วหลุดพ้น กลับมาสู่สกุลคือตระกูลของมนุษย์ สองถึงสาม คราว นะอ่า ดังนั้นจากกามภพหลุดพ้นได้มีเยอะแยะนะ อริยบุคคล <coughs> กรอบแค่ไหนอย่างไร โสดาบันวางได้แค่ไหนโยมต้องรู้จักไง ถ้าโยมรู้จักคุณธรรมโสดาบันนะทำไว้ให้แล้วคู่มือโสดาบัน ถ้าโยมรู้จักเนี่ยโยมจะเห็นเลยว่ามันไม่ยาก แต่ถ้าเรายังไม่รู้จักคุณธรรมโสดาบัน เราก็ได้แต่เดาเอาคิดเอาโสดาบันอริยบุคคลคงอย่างนี้คงอย่างนี้เดาทั้งนั้นน่ะ หรือฟังคนโน้นคนนี้มาแต่ไม่เคยฟังว่าผู้เจ้าตรัสว่ายังไง นี่คือความพลาดของชาวพุทธ นะนี่เป็นอย่างนี้พอเข้าใจนะ